สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปใส่เบ็ดปลาไหลครับผม ใส่ขอบสระกับในเหมืองครับ ไปครับผม ครับ อันนี้รูใหญ่เหมือนกันครับ นี่ครับผม รูใหญ่ครับ มีสองรูครับ ตรงนู้นรูครับ เดี๋ยวผมจะหย่อนทิ้งไว้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นครับผม เดี๋ยวผมหาอะไรใส่แล้วเรามาลุ้นกันทีเดียวเลยดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับ เกี่ยวไว้เก้ารูครับผม เก้าหลังครับ รูที่เก้าไม่มีขวดครับผม มัดใส่ต้นพงไว้ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับผม ครับ อันนี้เหมือนรอยดึงเชือกเข้าไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้ อยู่ครับ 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 โอ้ ตัวสวยครับ มันหมานครับผม ตัวแรกครับ อันนี้ก็กินครับผม เชือกตึงเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ น่าจะอยู่ครับ น่าจะอยู่ครับ อยู่ครับ ตัวสวยครับ ตัวที่สองครับผม มันหมานครับ รูนี้ก็กินครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ โอ้ ฝาครับผม กินเหยื่อหมดครับ อันนี้ก็กินแล้วครับ ตูดขวดหัวทิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ไม่ดึงง่ายจังเลย ดึงง่ายมากเลยครับ อ๋อ อยู่ครับผม อยู่ครับ ตัวสวยครับ ตัวที่สามครับผม มันหมานครับ นี่ก็กินครับ ดึงขวดเข้ารูไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้ ปลาช่อนน้อยครับผม <laughs> โอ้ย เข้าไปได้ยังไงในรูปลาไหล โอ้ อันนี้ก็หัวทิ่มครับ เรามาดูกันครับ ไม่อยู่ครับผม ฝาวครับ ขวดผมหายครับผม ไม่รู้หายไปไหนครับ หาไม่เจอด้วยครับ จกไปก็ไม่เจอครับ ขวดหายครับ ก็กินแล้วครับ ขวดหัวทิ่มเลยครับ เรามาดูกันครับ อยู่ครับ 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 มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห ตัวใหญ่ครับ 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 มาแล้วครับ โอ้โห ติดหมิ่นด้วยครับ อุ้ย มันหมานครับผม โอ้ย ใหญ่ครับผม เจอแล้วครับ โอ้ ยังลึกเลยครับ โอ้ ดึงเข้ารูไปยังลึกเลยครับ แต่ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับ ดึงอย่างง่ายเลยครับ ไม่ได้ตัวด้วยครับ ดึงขวดเข้าไปยังลึกเลยครับ ขุดเหนื่อยเลยครับ แถมไม่ได้ตัวอีกต่างหาก ฝาวครับผม นี่รอยดึงเชือกเข้าไปหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงดูครับ เสียดายรูที่ขุดครับผม ไม่ได้ สงสัยจะตัวใหญ่ครับ ดูรูนี้สิ เหยื่อหมดครับผม ฟาวครับ เอาอีกแล้วครับ ยังไม่ทันไรเลยครับ หย่อนเสร็จแป๊บเดียวดึงเชือกไปแล้วครับ ผมจะลองดึงดูครับ รอบนี้อยู่ครับ รอบนี้อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ รอบนี้อยู่ครับ ตัวสวยอยู่ครับ โอ้ย สวยครับ ตัวที่ห้าแล้วครับ มันหมานครับผม เรียบร้อยครับ ออกมาตายนอกรูเลยครับ ใหญ่ด้วยครับ มันหมานครับผม ตัวที่หกเลยครับ โอ้ มันหมานครับ เอาละครับ ไอ้รูนี้ก็กินครับ ดึงขวดเข้าไปเลยครับ เรามาดูกันครับ โอ้อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ ดึงแรงครับ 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 โอ้เดี๋ยวผมขอดึงก่อนดีกว่าครับ ได้แล้วครับ ตัวใหญ่ครับผม ใหญ่ครับ ตัวนี้ยังใหญ่เลยครับ มันหมานครับผม ติดปลายปากเลยครับ กลัวดึงเบ็ดยืดครับผม ถ้าเบ็ดยืดนี่หลุดเลยครับ มันหมานครับ สรุปครับผม เบ็ดเก้าหลังครับ ได้ปลาไหลเจ็ดตัวครับ หมานอยู่ครับ ตัวใหญ่ๆกันเลยครับ สวยๆกันเลยครับ อุ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ แต่เสียดายไอตัวที่ขุดตามขวดครับ ตัวนั้นน่าจะใหญ่ครับ ใหญ่ ดึงขวดเข้าไปในรูเลยครับ เสียดายมากครับ เดี๋ยวไว้แก้มือใหม่ครับผม อ๋อสรุปครับผมเบ็ดเก้าหลังครับผม เกี่ยวไว้เก้ารูครับ ได้ปลาไหลเจ็ดตัวครับ ถือว่าหมานครับผม ตัวใหญ่เลยครับ หมานครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ